สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง มาพบพ้อกับสาวเล็กซี่และสาวหม่อมช่องบ่าวโทนคือเก่านะจ๊ะ
ฝาแฝดคนละฝา
สาวหม่อมกับสาวเล็กซี่คุมส่งบ่โทนเด้อจ้ะ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง
มาคุยกันพี่น้องมาคุยกัน ก่อนเลิกงานจ้า
บ่มีแขกพี่น้องมานั่งคุยกัน พากันกินข้าวอิ่มบ่มีหยังเฮ็ด
คือกันบ่
คือกันบ่พี่น้องสาวหม่อมกับสาวซี่นะ
คือกันนะ ผาแผดคนละผา แผดคนละผาเอาเพิ่น
อืม
อืมก็
มีหยัง
คอมเมนต์มาได้
ไผเฒ่ากว่า
คอมเมนต์
บ่แม่นพี่น้องเบิ่งให้ในไผเฒ่ากว่ากัน แม่นได้
เหตุงานจนเถาอ่ะ
เฮ็ดงานจนเฒ่าจนบ่มีหยังพี่น้องคือว่า
เฮ็ดงาน 10 กว่าปีบ่มีหยังจักอย่าง
เฮ็ดงาน10กว่าปีบ่มีหยัง มีตั้งแต่หนี มีแต่หนีเฮ้ยเฮ็ดงาน10กว่าปี
มาให้กำลังใจกัน
ให้กำลังใจหน่อยเด้อจ้าจังได้เพราะจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบาโทนแล้วก็เล็กซี่ Channel ด้วยนะคะ
ผาแผดคนละผาเห็นเปล่าแจ๊เห็นไหม
พานาจิกกับพาบันเมืองภูมิ <laughs> พานาจิกกันนี่พาเมืองภูมิมาเจดีย์พี่น้อง
โทนโทนเบา
มาฮอดบ้านเมืองภูมิเลยจะสวดธาตุโพนจังสิได้มากราบไหว้พระธาตุโพนบ่อนศักดิ์สิทธิ์นะ นี่เนี่ยบ้านเฮามันผ่านมาทางนี้ถ้าสิผ่านบ้านเฮานะ ครับอันแต่สิไปทาง
โอ้
มึงไปแสอ่ะ
สาวลุยสาวลุยกำลังชิมือนะ
อันนี้สาวลุยอันสายบันเทิงพี่น้อง
สาว
อันนี้
สาวลุย
คอยใส่เอาไม้ค้านให้เราอยู่
เพื่อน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 
เรา
โมเฮ็ดงานนำกันพี่น้องเอ้ยสบาย
อัน
อัน YouTube
ดีกันพี่น้องเบิ่งเด้อ
เฮ็ดงานนำกันหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย
พี่ๆทั้งหลาย
เบิ่งช่องก่อน
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้แน่ค่ะ
ส่งน้อยๆพี่น้องพากันอยากเฮ็ด
ซ่องน้อยๆแต่หัวใจเต็มมันยังไงเฮ็ดได้หัวใจ
ไม่เฮ็ดบ่เป็นแล้ว
นี่นี่นี่ เห็นปะ
นี่เฮ้ยหัวใจ
หัวใจเด้อสิ
นี่ นี่ไง หัวใจเต็มนะคะ
หัวใจเยอะๆนะ
ลุยสายบันเทิงเฉยๆไม่มีสาว
สาย
ช่อง
เขาก็ว่าสายอยู่ได้เมื่อกี้
ลุย สายบันเทิง
เอามาอ่ะมาดีๆมาดีมา
อันนี้สลุยแล้วพี่น้อง
ยังบ่มีผัวเด้อจ้ะ
ฝากช่องหน่อยเด้อจ้าช่อง
อันถ้าไผ
พักช่องพักเนื้อพักตัวเด้อจ้ะ
คือกัน
มีไม่ค้านก็มาให้เราหน่อยเด้อจ้ะเราจากลงจากคานนะจ๊ะ อันเช้าลุยใช้บันทึกน่ะเราอยากลงจากคาดแต่ไม่ใช่เอาไม่คาดเราจักเถื่อพี่น้อง
ตอนเลิกงานพี่น้อง คุยกันเป็นม่วนๆได้จ้า อีมีเอออีมีบ่
ผักหน่อยเด้อ ผัก
อยู่บ้านเขาขายดี
ขายดี โอ้ยจะเป็นบ่มีแขกเนาะพี่น้องเอ้ย
นั่งพี่น้อง
เที่ยงคืนหาที่แล้วพี่น้องหน้าบ้านคือเป็ดเลย
2 โมงยัง3ชั่วโมงยังบ่ได้รับแขกอยู่เนาะ
เที่ยงคืน
มันบ่มีแขก
3 ชั่วโมงแล้วยังบ่ได้รับแขก
อันติดโควิดแล้วพอมาติดอีหยังอีกฝนตกบาดนี่คู่มือคู่มือ
เที่ยงคืน 10 นาทียัง
ผู้สาวลาวเด้อเด้อจ้า
มารอ ครึ่งชั่วโมงอยู่
ผู้สาวลาวบ้านเฮาแหละ
จะขี้ไหลจะงามเด้อยิ้มไว้ก่อน
สาวสายบัวทอง มีแต่คนบ้านเฮาเด้อจ้าเฮ็ดงานอยู่แถวเยาวราช
คอย
ติดต่อได้
อีเยาวละ
อยู่เมืองส้นเด้อ
ติดต่อได้จ้าพี่น้องข้างหน้านะติดต่อได้
อันนี้โสดนะคะ โสดเรื่องจริง ซิงน่ะต้องมาแอบแซบกันก่อน
อันสั้นเลยบอกเลย
ลองเบิง
ให้ลองเลยบอก
ลองเบิง
อ่ะนั่ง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 คุยเลยเออ
นางบ่
เออ
อีนี่เออ
เอออ่ะอ่ะ
ถ้าส่งคือสิดังบัดนี้เลยเนาะ
อ่ะ
ผู้สาวงามเขาสอง
เออ
ต้องจีบ
โสดโสดอีหลี
เพราะเวลาเขาจีบเนี่ยจีบอยู่บ่นี่นะหรือว่าซิหรือว่าซิมก่อน
บ่เหลือ ซิมหยัง
เอาหาว่าซุ
ซิมไง
ซิมยังบ่แม่นแกงหน่อไม้เนาะ
ซิม เอาบอกจังสันเอา
ที่ว่าซิมคือแกงหน่อไม้นะ
ได้ว่าให้ไปซิมคือเก่งน้ำใหม่ได้จังจีบเนาะอ้าวจังสันบอก อ้าว
เอ้าหน้าบ้านปิดไฟบัด
สู้ซ้ำนั่นนะพาอีกคนล่างๆมันสิซ้ำได้
บอล
ฝรั่งมาเอากูอีกแล้ว
ต้องเบิ่งโป้มันบอกต้องเบิ่งโป้
ฝรั่งละแม่มาหากูอีกแล้ว มาเล่นน้ำกันได้ได้จ้า
เที่ยง5 นาทีไง
FC ผู้หักแพงทั้งหลาย
มาคุยกันได้นะคะ เข้ามาคุยกันได้ค่ะเนี่ยแหละพี่น้อง
จ้าว่างๆก็มาแวะกินเป็ดย่างหูฉลามข้าวผัดมีผัดฮ่องกง โกซิมี
มีอัน ร้านอาหารหัวเซี่ยงฮงเยาวราชนะคะทำงานที่ร้านอาหารหัวเซี่ยงฮงเยาวราชนะคะ
เฮ็ดงานเนี่ย
มีร้านทองเลี่ยงเชียงเฮงติดกันเด้อพี่น้องถ้าเขามานะถ้าเขามาลงหัวลำโพงเนาะสะพาน
มา แวะเยาวราชเนาะ
ลงมาแล้วก็มาแวะเยาวราชมาซื้อทงซื้อทองก็แวะมาทานอาหารได้จ้ะ
รู้สึกก็จะลงไก่หัวลำโพง
บอถ้าลงสะพานอันสะพานพระราม3อะนะแล้วก็ลงหัวลำโพงกับมานี้มาเยาวราชมัน
นั่งรถไฟใต้ดินมาก็ได้ใกล้
รถไฟใต้ดินโอ้เขาจะขับรถมาเลย
มื้อนี้สามสาวหยุดช่องเบาโซเบาโทนจ้ะ สามสาวหยุดเลย
ผักซ่องหน่อยนะจ้า
อ้าว
มุกมุก ผู้สาวยังคือว่า
เอาผู้สาวคืออ่ะอ้าวผู้สาวคือเป็นจังซี่แล้วบัดเจ้าอย่าอายแม้เวลาเว้านะกระซูนา พี่กระซูนาพี่น้องอะเนาะ
แต่คลิป
เอา 30กำลังมามันเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่เฮ้ย เฮ้ยคลิปนี้กูต้อง เฮ้ยคลิปนี้ฮะต้อง18บวกบ่ฮะต้องเขียนว่า 18บวกใช่ไหม
เออ 18บวกบ่
ๆถ้าอยู่ต่ำกว่า18ดูไม่ได้
10 นาทีแล้วบ่ พอดีเนาะพี่น้องเนาะ มาเล่นได้เด้อจ้า
บ๊ายบายเด้อ
แวะมาเยาวราชก็แวะมาอาหารหัวเสียงหง
มาทานหูสลามเลยเด้อพี่น้องมาสนับสนุนหน่อยเด้อเพราะจะ ได้เห็นงานต่อไปพี่น้องเอ้ย
มีแขกเนาะ
มันต้องมีแขกนี่แหละ
ผัก
ผู้อยู่ใกล้ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลกับพ่อมาแวะเด้อมาหาน้องๆนี่แหละพี่เลยเนาะ
อันนี้ผักซ่องกับผัก ครีมเนี่ยเด้อโฆษณาขายครีม ครีมใส่แล้วนา
เอาทุกอย่างพี่น้องเลยฟังนะเอาทุกอย่าง
ใส่แล้วนาขาวหับประกัน
นะเขาคือคนทาน
คันใส่แล้วนาบ่ขาวนั่นผู้ชายใส่แล้วว่าเมาหลดมา เจอแม่ค้าโลด
จังซั่นบ่เฮ้ย
ใส่แล้ว
บ่สะ
งามดอกเขา
ไปเด้อไปเด้อใครสิไปกินออมกบน้ำสลุยมาแรงสลุยสิไปเห็นออมกบ
ไหนพี่น้องกบนี่ได้คอยหมักนะเห็นบ่ดังข่อยยังแหม่คือกบนี่พี่น้องเบิ่ง นี่
สาวว่าจะง่วงกินตะกบเด้อจ้ะ
น่ะดังกับแหม่ได้บัดนี้
ปากแป๊ะ
ปัดเชอะ
ผู้สาวกินกบ
เลิกงานที่หนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง FC ทั้งหลายเดี๋ยวสิไปแวะบ้านอยู่เด้อพุ่นแหละไปให้กำลังใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องค่ะอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากช่อง Lexi Channel ด้วยนะคะ
เวลามึงพูด
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องโทนบาลาวช่องซาเลซี่ Channel
Channel ด้วยนะคะ
จ้า
ลุยสายบันเทิงค่ะ
เดี๋ยวลงจากนี่ก็จะไปแวะพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตาม
ทีมงานนะพี่น้อง มีทีมงานหัวเชียงฮงเขานี่แหละถ้าอยากแวะอยากมาทานหัวฉลามกับติดร้านทองหัวเชียงเฮงนะคะ ร้านอาหารหัวเชียงฮงนะคะ อย่าลืมค่ะน้องมอมกำลังเห็นงานทีมขยะพี่น้อง งานก็ดีพี่น้องร่มหันปากแตกเด้อไม่ได้ใส่เขียวใหม่เนี่ย อันนี้ทีมงานหัวเชียงฮงเขาเด้อพี่น้อง พากันกำลังที่เลิกงานจ้ะ ระวังระวังพี่น้องระวังระวัง
เอาจริงๆ มึงตัดเอาด้วยกูอย่าเอาได้ตัวนั้นถูกกูได้ จะลั่นมาเลย
ทีม บรรยากาศเยาวราชตอนตี 1พี่น้อง นี่พี่น้อง พี่น้อง อันนี้ร้านเขาอยู่นะพี่น้อง อันนี้ร้านของจุข่อยบอลจุข่อยเหตุงาน อันนี้ถนนเยาวราชเดิน ตี 1ก็ยังมีคนอยู่เด้อพี่น้อง ยังมีรถแล่นอยู่ ขายของขายหยัง แล้วทีมงานเขาก็นั่งถาพี่น้อง ปิดร้านเลย อ่ะ อันนี้ทีมงานหัวเชียงฮง
เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องโทนบ่าวลาวเด้อจ้า สิเจอกันกับสาวม่อมแล้วก็ทีมงานหัวเชียงฮงนะคะ หมู่เฮ็ดงานนำกันหลายๆคนเด้อจ้า ฝากช่องนำแน่เด้อจ้า ช่อง